หนู
คะ
หนูทำอะไรอ่ะ
หนูเก็บขวดขายค่ะ
เอ้า นี่มันเพิ่งเที่ยงเองนะ หนูไม่ไปเรียนเหรอลูก
หนูขอคุณครูออกมาตอนพักเที่ยงค่ะ มาเก็บขวดไปขาย พรุ่งนี้ยายหนูต้องไปหาหมอ
เอ้า แล้วพ่อแม่หนูไปไหนเนี่ย
คือ พ่อกับแม่ ฝากหนูกับน้องไว้ให้ยายเลี้ยงตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แล้วก็ตอนนี้ยาย ยายต้องฟอกไตทุกอาทิตย์เลย น้องก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ หนูก็เลยต้องมาทำอะไรบ้างเผื่อ
แล้วกินข้าวกินปลาหรือยังอ่ะทำไมต้องออกมาตอนเที่ยงแบบนี้ หนูได้กินข้าวแล้วเหรอ
ยังค่ะ
แล้วเก็บขวดขายอย่างเงี้ยมันพอค่ารักษายายเหรอลูก
ก็พอบ้าง ไม่พอบ้าง
แล้วบ้านหนูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สองซอยถัดไปค่ะ
เอาแล้วยามเขาให้เข้ามาเหรอลูกหรือยังไง
ค่ะหนูหนูขอเขาเข้ามาหลายครั้งแล้วค่ะ หนูสงสาร
แล้วพรุ่งนี้ยายต้องไปโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ไหม ป้าขอถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็ป้าจะหาหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือหนู แล้วก็ดูแลหนูกับยายเอง
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาหาป้าตรงนี้นะ มาหาป้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวป้าจะทำเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเข้ามาช่วยเหลือ
ขอบคุณค่ะ
หนูโอเคไหม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะป้า
แล้วน้องแล้วน้องหนูได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า
ยังค่ะ น้องไม่ได้เรียนค่ะ
แล้วหนูเอาตังค์ที่ไหนไปโรงเรียนนะลูก
ก็ใครจ้างอะไรไปหนูก็ทำหมดอะค่ะ แต่อะไรได้ตังค์หนูทำหมดเลยค่ะ ที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่น พอให้
ร้องไห้ทำไมลูก ไม่ต้องร้องนะ
ค่ะ
เอางี้ เดี๋ยวป้าเอาตังค์เนี่ย ให้หนูพายายไปกินข้าวก่อน ซื้อกับข้าวกับปลาให้ยายกับน้องกินนะ ไม่ต้องร้องลูก หนูจะได้ซื้อกับข้าวให้ยาย แล้วก็กลับเข้าไปเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้มาหายามาหาป้าตรงนี้อย่าลืมนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะไปบ้านหนูไปดูยายด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า บ้านหนูอยู่ซอยไหนนะลูก
อีกสองซอยถัดไปค่ะ ซอยยี่สิบสี่ค่ะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เที่ยงป้ารอตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดีๆล่ะ ดูรถดูลาด้วยลูก